เอ้า สาวบัวผันเป็นอหย่างมานั่งสาวนั่งซึมอยู่เนี่ย
ว่าสาวจังไหนก็ข่อยบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่แหม
โทรศัพท์แบบไหนอ่ะ
แบบว่าสิแบบว่าโทรเห็นหน้ากันแหมเราก็แบบเต้นเห็นหน้าให้ผู้บ่าวเห็นจังซี้แหมแบบชัดๆนั่นน่ะ
อ๋อที่เขาเอิ้นว่าวิดีโอคอลน่ะบ่
อืมแบบนั้นน่ะ
โอ้ อยากได้บ่
แม่นข่อยอยากได้
ไอ้ให้5,000เอาบ่
แม่นติ
เออ
เอา
แต่ว่าอันนี้ของแม่เด้
ขอแม่หยัง
เอาอาจสิเอาเงินไว้เพิ่มให้เจ้าอ่ะก้มเก็บเอา ถ้าเกิดอาสิจับ อาสิบายอาสิลูบอาสิจูบอาสิหอม อาสิคับอีหยังก็ซักเจ้าอย่าขัดขืนอายเด้ล่ะ เจ้าเก็บเงินแล้ว อายก็สิเศร้า
แม่นติ
แม่น
อืมหันจั่งซั้นขอโทรปรึกษาหมู่ก่อนได้บ่
ได้
ฮัลโหลแพน
ฮัลโหลเอ้ยบ่ผ่านว่าจังไดเอื้อย
เอื้อยมีหยังสิปรึกษา
ปรึกษาเรื่องหยังบอกมาติล่ะ
ก็อ้ายปานเทพบอกสิให้เงินเอื้อย5,000แหม
หือ ให้เงิน5,000
แต่ว่าเพิ่นมีข้อแม้แหม
ขอแม่หยัง
ก็คือว่าให้เอื้อยก้มเก็บแม่นบ่เงิน5,000แล้วเพิ่นก็สิจับสิบายสิลูบสิคลำจนกว่าเอื้อยสิเก็บเงินเบิดนั่นแหม สิเอาจั่งใดดี
โอ้ ก้มเก็บแป๊บเดียวตัว อุ้ยจะทำจับส่วนที่บ่ควรของผู้หญิงอะเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เอ้ยบ่ผัน แบบนี้อะข่อยว่าเฮาต้องเพิ่มนะเอื้อย
จักบาทล่ะ
10,000ไปเลยเอื้อยเพื่อว่าเพิ่นจับส่วนที่บ่ควรของผู้หญิงเฮานั่นเด้เฮาสิได้บ่เสียฟรีเนาะแม่นบ่เออ
เออ10,000โอเคโอเคเดี๋ยวเอื้อยบอกอ้ายปานเทพก่อนเด้อซั่นน่ะ
ฝากโทรกลับมาเด้อเอื้อยบอกนำแหน่
โอเคโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย อ้ายปานเทพ
อ้ายว่าจังไดสาวบัวผาน
ข้อตกลงที่อ้ายบอกบัวพันไว้อะบัวพันสิมาขอเพิ่มเงิน
เท่าใด
10,000
10,000
มันละ
ได้ ตามนั้น
โอเค
แต่ว่า ไอไปเบิกเงินก่อนเด้อ พอดีไอใช้แต่บัตรเครดิตบ่ได้ใส่เงินสดหลายไปเบิกเงินก่อน ฮะ ได้แล้ว10,000
ฮะ10,000เป็นเหรียญเนี่ยนะ
แม่น สัญญาต้องเป็นสัญญาเด้สาวบัวผาน
ลำจวนเป็นหยังไอ้บัวผันคือเสียไปโดนเถอะละฮึ เออ ลองโทรหาแกดิ เออลองโทรหาเบิ่งเนาะ นี่ เอ้บัวผัน เปิดลำโพงให้ฟัง
โอ้ ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้บัวผันเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเอื้อยเก็บเงินอยู่นี่แหม
เก็บเงินเก็บเงินซื่อๆไปหยังมันก็สิโดนคักเธอเอื้อยตั้งหลายชั่วโมงแล้วเด้เนี่ย
โอ้ยก็เงิน10,000มันเป็นเหรียญนั่นแหมเงิน10,000มันเป็นเหรียญนั่นแหม
ฮะ
เงินเหรียญ
เหรียญ 10,000
โอ้ยแค่นี้ก่อนให้เก็บก่อนโอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้ย
เหรียญหนึ่ง
เฮ้ยต้นเป็นอย่างเนี่ย
ลองกินดู
เออเดี๋ยว เราไอเนี่ย
โอ้ยกินแน่น้อยนึงเป็นหยังหนอ
เออน้อยนึงก็อย่ากินหมดเลย เดี๋ยว มันเป็นอย่าง
เมียข่อยดิ
เมียมึงไม่มึงเป็นอย่าง
มันปึกคือหยังนี่ตัว
มันปึก
เออ
มันปึกอีหยังหรอมึงฟังแหน่
มันไปซื้อมอไซค์มาคันหนึ่งอ่ะ
ไอ้ต้น
โอ้ยโอ้ย
ไอ้หยังเนี่ย
เอ้า ก็แย่หูแย่นี่เด้
แย่หูแย่เป็นหยังไอ้ต้องห้องแบบอ้าเอออ้าเอิ้นสิน้ำล่ะ
กันหนามมันต่ำมือเด้ เจ้าคิดว่าอายเห็นหยัง
ก็นึกว่าอายห่างข่อยข้าวเดียวอายสิเฮ็ดอีหยังอย่างอื่นน่ะแหม
โอ้ยเจ้านี่ก็มกหมุนเนาะที่บักแตงยังวายยังอยู่
โอ้ยไอ้ต้นนั่น เอ้ยต้น พอดีว่าข่อยซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองมาอายไปขับเมื่อเฮือนให้ข่อยแน่
ซื้อมอไซค์ ซื้อมาให้หนังมอไซค์ขับก็บ่เป็น
เอ้าข่อยก็ซื้อมาให้อายครับนั่นเด้ข่อยก็สิได้นั่งซ้อนอายแล้วก็กอดอายคือจังเฮาจีบกันใหม่ๆนั่นแหม
โอ้ยมันเลยจุดนั้นมาแล้วเข้าใจวะจื้อไว้จื้อไว้เข้าใจบ่โอ้ ขี่กับบ่เป็นซื้อมาหยัง ก็ปึกแต่เนาะ
โอ้ยต้นก็บอกให้ข่อยคักแท้ ข่อยก็อยากนั่งมอไซค์นั่นล่ะ
มันไปซื้อมอไซค์มาคันหนึ่งอ่ะแต่มันขี่บ่เป็นนั่นติ
ขี่บ่เป็น ไม่ถูก
เดี๋ยวเฮ้ย มุเจ้าพากันหัวควรยังเดี๋ยวนี้
หัวขวดเมียมัน
ฮะ
ปึ๊กปึ๊กขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขึ้นเรื่องนี้แหละเจ้า
โอ้ย
โอ้ยต้น อย่าว่าแต่เมียมันเลย
สร้างว่า
เมียอายกับปึ๊กขึ้นกัน
เมียเจ้าปึกก็เมียข่อยอีกว่าด้วยนี่ เป็นยังไง
กับหมวนก่อนโอ้ยกูน่าเอาเมียคนนี้เลยกูคิดผิดเบี้ยอุ้ย
ไอ้ปานเทพจมอีหยังน้องเนี่ย
โอ้ยอีดวงนางสิว่าจบจากไหนหน้าตาอย่างมึงเนี่ยบ่น่าคู่คนหน้าตาอย่างกูเลยกูนี่ปานเทพ
ไอ้กดอีหยังน้อง
โอ้ยสิไปเขียดจากใดกันเนี่ย สิไม่หยังหลายแท้ตู้เย็นกับบ่มี มองแซ่แล้วมันกับเน่าทิพย์เบิด
เอาก็น้องเห็นมันถือดีก็สิเอามาเฮ็ดกับแกมให้อ้ายกินเนาะ
เห็นก็แกไปอ้ายกินก็หูอยู่อ้ายยำบ่ได้อ้ายบ่มีเขียวแห
โอ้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 พ่อปานเทพพ่อเทพพ่อบูธของน้อง ถ้าอ้ายบ่มีแขวเดี๋ยวน้องสิยำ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 ให้แล้วก็ป้อนให้อ้ายเด้อ
เอาดีๆซะ กับเก็บอย่าเฝ้าเฮ็ด เจ้านี่ฝ่าแม่เงี้ยไปอาบน้ำปะไปของผมหาอายเด้อ
เป็นหยังละอ้าย
อายเครียดอายอยากระบายสิพานวลนางไปโน่นเนี่ยกันนะ
อ้ายแซ่บจังสี่แหละน้องก็เลยมัก
ออกไป เสียอย่างแซ่
ผมมีตู้เย็นเน่านอนไหนมาเนี่ย
ดีนวลนั่งเล่าแต่ดำดีดำดูจะเป็นแซ่บเนี่ย
ไม่ มึงสองคนอย่ามายุ่งกับเมียกูเด้
บอกไอ้หนึ่ง
สิว่าอย่างที่พระเจ้าเมียข่อยเนี่ยมันก็เปื้อ
เมียมึงกับเปื้อ มันเปื้อจากไหนเราให้ฟังแน่
โอ้ย โอ้สิเด้อสิว่าให้ฟังแล้วแต่มันไปต่างจังหวัดมา เอ้ยที่รักเมียจ๋ากลับมาแล้วบ่ว้าย โอ้ยเมียไป3 มือไอ้เลยว่ามันไป3 ปีหัวใจไอ้นี่เหี่ยวเฉาคือจังไกลเป็นหาคือจังพี่บ้าบ่พ่อปัวนี่แม่
ไปใส่อ้าย
ก็ไป จักรูจักรูแม่
น้องเมื่อย หุ่นหวย
ซื้อมาฝากผัวไว้ เฮ้ย ที่รัก มาเบิ่งดูเนี่ยไอ้หยังเนี่ย
โอ้ยอย่างไรเที่ยว
เนี่ยมันไอ้หยังเนี่ย
ถุงยางที่ละอ้าย
ถุงยาง ถุงยาง เจ้าซื้อมาให้หยังบอกมาเดี๋ยวนี้
ก็คือว่า
ซื้อมาให้หยัง
คอยซื้อมา
โอ้ยสิซื้อมาหยังหลายแท้ ของอ้ายก็มีอันเดียวนี้ โอ้ยมันใส่บ่ทันดอกโอ้ย
จ้าจ้า
แล้ว เฮ้ย อันแกเราก็มี3,000 4อันเนี่ยนี่เจ้าเฮ็ดหยังแม่มึงบอกมาเจ้าเฮ็ดหยังลงไปฮะ
ก็คือว่า
เจ้าสิแกที่แม่นหยังทีละเฮ้ยวัวนี่มันเสียของนี่มีเมียโง่ปึกปานนี่เว้ยเสียลมเว้ยปานเทพไปใส่เว้ยหากินเหล้าดีกว่าปานเทพ เฮ้ย
ปึกปึกอีหลีปึกคักคักปึกกระโดกกระเดีย
ไปล่ะ
เจ้าน่ะละ
ไม่
โอ้ยบักปึก อุ้ย
บ่อยากอยู่นำคนปึกดอก
ปึก ปึก กูปึกจังได
นางสาวนางนวลอุ้ยนวลนางเป็นอีหยังมาล่ะ
อันเจ็บมงท้องน้อยนะจ๊ะ
หืมเจ็บหม่องท้องน้อย
จ้า
ไปโดนอีหยังมาล่ะ
อืม
โอ้ยบ่ต้องเขินอายบ่ต้องเขินอายเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ว่าแต่โดนมาแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ว่าแต่เป็นจังใดล่ะ
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บได้ดีโอ้ยบ่แม่นบ่ได้ถามถึงเรื่องนั้นหมายถึงว่ามันเป็นจังใด
อันก็ นุ่งนวงจุกๆนะจ๊ะ
จุกเลยตี
ค่ะ
คักโพดเนาะ หันจังสั้นไปถาของซีแก่ผาถาเลยเด้อ
ป้า ข่อยยังบ่มีอารมณ์
บอแมนหมายถึงให้ไปแก้ผาถาของเบอร์ซี่สิให้หมอตรวจภายในให้
จ้าจ้าจ้า
หมอจะสิไปไส
ก็ไปตรวจคนไข้เลย
นั่นมันตรวจภายในจะสิไปเฮ็ดหยัง
เอ้าหมอก็ตรวจภายในได้คือกัน
หมอท่านหมอตรวจภายในคนไข้คนนั้นเบิดมือเบิดปีเจ้าบ่ต้องมาตรวจภายในข่อยอีกเลยเด้สิเอาจังใด
อ๋อ ก็ได้ก็ได้
หมอคนนี้ไปใส่
เอ้ามองไหนเนาะทีนี้ โอ้ นี่ โอ้ สงสัยสิหอนคักเนาะ นอนพึ่งแพ อาสา
หมอฟ้าวไปคนไข้ทาอยู่นี่
เอาเลยอยู่ห้องเบอร์ใดคุณพยาบาล
ห้องเบอร์4ฟ้าวไปเลยคนไข้ทาอยู่
เดี๋ยวประวัติคนไข้ล่ะ
เดี๋ยวหนูตามไปให้เด้อเอาฟ้าวไปฟ้าวไป
หมอเป็นหยังคือบ่ตรวจ ยืนเบิ่งเฮ็ดหยังมันเย็น
ข่อยก็อยากตรวจคือกันแหละ แต่ว่าข่อยบ่ได้เป็นหมอข่อยเป็นช่างแอร์ข่อยเป็นช่างแอร์
ฮะ สร้างแอร์ ตี
กันนะคนนี้โอ้ยหมอพอดีลืมบอกแม่ว่ามีสั่งแอร์มาส่งแอร์พอดีอะแม่
โอ้ย เห็นหยังกันอยู่บ่
เต็มตาโอ้ย เต็มตีน
บัวผาน กูก็มาหาเขาหาน้ำซับปลาไม่ให้บักทิศมันกินแน่เนี่ยสูอยู่บ่เนี่ย
จ้าพ่อแป๊บนึง
จะขาวจังไหน นี่มันมืดมันค่ำเลยเนี่ยเข้าใจบ่เนี่ย มันเลี้ยวบ่เห็นหยังเลยเนี่ย เร็วๆนะ กูจะไปหาใต้กบใต้เขียดกูแล้ว
ไปประพันเอวนั่นนาง เอาจังสี่ดีกว่าถ้าตานี่น่ะผู้ใดแพ้สิต้องเอาเขาไปให้ไอทิด
ได้เลยสบายสบาย
เฮีย ข่อยนอกแล้วเฮ้ยนอกก่อนข่อยจะจังไหนน่ะข่อยทางโง่อยู่ด้วยเนี่ย
อ้าวแม่ ทั้งอมทั้งปีเลยเนี่ย
หิวก็หิว ลูกเมียไม่ใส่เนาะบ่มีผู้ใดเอาหยังมาส่งกูนี่กูหิวเขาโอ้ย
พี่ไอ้ พี่ไอ้เมื่อกี้จะให้หยังนั่น
โอ้ย ไอ้กำลัง หยอกนกอยู่
นกอีหยังมันจะไปอยู่มองหันอ้าย
นี่ก็ลูกผู้ชายแหละเขามีนกประจำตัวประจำตำแหน่งของไปของบ้านทุกคนนั่นล่ะ
แม่นบอกข่อยบ่เคยเห็นเลย
บ่เคยเห็นบ่ยกนางลูกนี้บ่เคยเห็นบ่ นี่นกอยู่ในนี่ ท่านบ่เชื่อน่ะลองหยอกกันเบิ่งที่ล่ะเนี่ยลองมึงดูจับมึงดูเนี่ย โอ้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 
ไอ้ นกเจ้ามันคือ แข็งแข็งแหม
พ่อแข็งแล้วเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวพ่อจับก่อนจับก่อนจับก่อน
หัวมันก็ขยักขยักสิละไอ้ มันเป็นตะยานมันจับ
โอ้ย จับตัวก่อนโอ้ยเฮ้ยจับตัวกัน
พี่ไอ้นอกไอ้เขามีไข่ใหญ่แต่สองหน่วยผุนแหม่
โอ้ยมันกำลังฝากเนาะ
มันมีคนขนนั่นแหละไอ้
โอ้ยละปลามัน หั่งมัน
โอ้ยไอ้คือจะมาตอดไฟเนี่ยตอดแม่ ไอ้
ตีน้องไอ้เฮ็ดหยัง
ก็นกไอ้เนี่ยมันบ่เสื่อง
เฮ้ยบ่เสื่องยังไงดูนี่
กระเบื้องนี่น่ะมันถุยน้ำลายใส่มือข่อยนี่มันถุยน้ำลายใส่มือข่อยนี่
ไหน
ต้องตีให้ตาย ใส่บอกนี่เด้
แม่นเถอะ
คอยระเบื่อผัว มักให้คอยใส่จีสติงอยู่คู่มือคู่แว่นนะ
โอ้ยแค่ใส่ดิฉันติ่งถ้าเป็นบนของเอื้อนี่นะกัดลิ้นทุกมือกัดทุกเว้นกัดแทบจะแตกเอียงกับหูหนาเบื่อ
ภาษาแค่กัดลิ้นภาษาแค่ใส่จีสติงมันสิเป็นหยังห้องข่อยนี่แหงมักเอาดอกหูบ่มือก้อนอ่ะพาข่อยไปเฮ็ดทั้งรถมือขึ้นเฮ็ดลังต้นกล้วยมือนี่ลากข่อยลงคลองฮะลงคลองแมน โอ้ยปักผัวโลกจิต
แม่นหยังล่ะสัวได้ยินแต่โรคจิตโรคจิตผู้ใดเป็นอีหยัง
โอ้ยไผสิโรคจิตนะหมอก็ต้องมาเกี่ยวหรอกหมอก็เป็นหมอดูหมอไสยศาสตร์ไม่อยากอย่างก็สู้คอย
นี่แสดงว่าบ่ฮู้จักอีหยังเด้อซุมื้อนี่ เขาเอาไสยศาสตร์ผสมกับวิทยาศาสตร์เอาคาถาอาคมผสมกับจิตวิทยาแล้วกระตุ้นด้วยกระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพุ่นเด้ ว่าแต่ว่าสูมีหยังลองบอกมาเบิ่งดู
ลันจวนใจเย็นจะไปใส่ใจเย็นก่อน
เจ้าน่ะโรคจิต มาให้ข่อยใส่จีสติงอยู่คู่มือคู่แม่นี่ไหม
ไอ้เห็นว่ามันงามมันน่ารักมัน ใส่ไปแล้วมันอ้อบ่นะ
โอ้ยกจีสติงมันขาดนี่ไหม
ขาดไอ้กับมัดแล้วเด้มัดปมเป็นคอร์ดให้แล้วเด้
เฮ้ย กับพ่อเจ้าอ่ะมัดเป็นปมหละเวลาข่อยย่างอ่ะมันสีด่าข่อยสีไปสีมาข่อยคิดแต่เดียงข่อยไปใส่ดอก
ต้องใส่
มอใส่
ใส่
มอใส่
ต้องใส่
ไปใส่เอาไป
มึงเนอะถึงกูบ่รอกูก็บ่เล่าใจ
คอยบอกเจ้าจักเทียแล้วว่าคอยบักเจ้ากัดลิ้นคอยนี่นะ
โอ้ยบัวผันไอ้กระจังไหนมันก็บ่เจ็บดอกไอ้บ่มีแขว
ถึงเจ้าบ่มีแขวคอยก็บ่มักคอยบ่สอบเข้าใจบ่
มันเป็นการแสดงความรักที่ไอ้ที่กับบัวผันนั่นเด้
ความรักแตกอย่างนี้น่าเบื่อ
โอ้ยผู้ใดก็เอาที่ใส่กันนั่นล่ะ
บ่มีดอกข่อยรำคาญข่อยบ่มักเข้าใจบ่จะสิไปเซ็ตไปได้ไป
โอ้ยรำคาญก็รำคาญไปกันเลยวะ
ระวังระวังระวัง
ไอ้ต้นนี่อ้ายผ้าข่อยมาให้หยังเนี่ย
ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศเด้อที่รัก
เปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วไอ้ต้นเมื่อวานก่อนน่ะอ้ายผ้าข่อยเฮ็ดทั้งรถเมื่อคืนอ้ายเฮ็ดหลังต้นกล้วยมื้อนี้อ้ายสิพาข่อยมาเฮ็ดในน้ำข่อยนะว่าแม่นสัตว์เครื่องบ่คองน้ำได้อ้าย
โอ้ยซ้ำนี่ก็ตามใจอ้ายแน่เจ้าคอยแห้งจืดชืดม่วนกับบ่ม่วนบ่ตื่นเต้นบ่เร้าใจ
ไอ้ต้นว่าข่อยปานนี้เลยนะเจ้ากล่าวว่าปานนี้บอกคันสั้นน่ะเฮาก็บ่ต้องมาเฮ็ดหยังกันอีก
โอ้ย ได้เลยเอาต้นกล้วยมาเจาะหัวก็ได้ดอกบ่ได้ซ่อนดอก
โอ้ย <laughs> ซ้ำนี่ดึงบ่ยากบ่ยาก
เฮ็ดได้ติหมอ
ได้
เฮ็ดจังไดล่ะหมอ
สูกลับไปบ้านไปเซลฟี่กับผัวสูมาแล้วก็ส่งไลน์มาให้อาจารย์
แค่เซลฟี่นะบ่หมอ
แมน
หมอบ่ต้องใส่ผมใส่เล็บหรือว่าต้องผูกหุ่นหยังบ่
บ่ต้องอันนั้นโบราณ
เอาแล้วหมอเซจังไดล่ะจ้า
ก็เอารูปพวกสูมาเดี๋ยวอาจารย์ใส่จิตสแกนเฮ็ดพิธีทำคลิปอาคม
ฮะคลิปลงอาคม
แมนเบิดโลกเนี่ยมีอาจารย์เติมผู้เดียวเท่านั้นเด้ที่เฮ็ดได้ <laughs> บ่ต้องเสียเวลา สแกนบาร์โค้ดเลยแต่ว่า สูจื้อไว้เด้อพวกสูจื้อไว้เด้อ เบิ่งกับผัวพวกสูสองคนเท่านั้น รับรองสูเบิ่งบ่คันฮอดเครื่องเรื่องดอกเข้าใจกันแน่นอน
สิแม่นสมอเอื้อย
โมโหคือกันแล้ววะ
งงก็ลองเบิ่งดู บ่มีอหย่างเสียหายดอก
ไอ้ปานเทพ
ไม่หยัง
เซลฟี่กัน
เซลฟี่หยังบ่เซลฟี่หรอก
หันไปก็ได้
เออได้ น้องบ่พัน เซลฟี่ก็ได้ แต่ก็อยากเซลฟี่ให้กัน
แค่นี้แหละ
นี่ อีหยังวะ
ไอ้ต้น มาเซลฟี่ข่อยนะ
เซลฟี่
แม่
คัน เซลฟี่แล้วสิได้หยัง
อุ้ยโง่มากมาอ่านมานี่
โอ้ยน้อง
พอแล้วซ้ำนี่ล่ะ
เอา อีพี่บ้านี่
ไอ้เพียว นี่เจ้าเห็นหยังนี่
อุ้ยอายแค่สะดือซื้อ
เอ้ยขี้เดียด
ขี้เดียดแล้วจะมาให้หยังสัน
เซลฟี่
เซลฟี่บ่ หรือว่าเซลฟงเซลฟี่หยัง
ได้
โอ้ บ่ปฏิเสธแต่น้ำใจนะ นางกรที่รัก ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเอาสิเดี๋ยวอาจจะซื้อจีสติงให้ใหม่ด้วยงามๆ
บอ
<laughs> นี่แหละคลิปลงอาคม จะญี่ปุ่นหรือเกาหลี คือ
บัว มันคิดอย่างไง
คลิปลงอาคมอาย
คลิปลงอาคม
แล้ว
โอ้ยอาจารย์มันคือเข็มง่ายเลย อุ้ยอีนั่นนี่คือเจ็บเนาะโอ้ย โอ้ยบัวมัน จังเสียไอ้ก็ลงอาคมได้
แม่สิอ้าย
เขาบอกต้องเบิ้งแล้วเดี๋ยวอ้ายสิลงอาคมให้
ดีดี
ดี
คลิปหยังเนี่ย
คลิปลงอาคม
ปาดคลิปลงอาคมมันคือโหดแท้ เฮ้ย
เรา อ้ายลงเป็นบอจังสี่อ่ะ
อุ้ยก็เป็นละตี
ทางสั้นก็ เอาลงที่อ้าย
โอ้คือโลกที่ละ
ไอ้ต้น
หยัง โอ๊ยหยังอ่ะ
มึงคลิปนี่
คลิปหยัง
มึงทนา คลิปหยังนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องปิด มึงต่อ คลิปหยังนี่
คลิปลงอาคมอ้าย
ลงอาคม เดี๋ยวอ้ายไปลงอาคมให้ต่อเด้อ ไปไม่ต้องเบิ่งละไปลงอาคมดีกว่า
โอ้ยใจเย็นก่อน